เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ
พวกมันนะตัวใหญ่กว่าไอ้จ้อตั้งสามเท่าเนี่ยมีทั้งมีดมีทั้งไม้มีทั้งปืนอาวุธครบมือเลยอ่ะ
ใช่พวกเราเนี่ยต้องรวมพลังเทคตัวจับเชือกนะแล้วเราดับใส่พวกมันจนหมอบไปเลย
ใช่จะปวดไหล่ไงเนี่ย
อย่าโม้
ครับ
นี่ เด็กแว้นส่วนใหญ่ในกลุ่มเนี้ยอายุยังไม่ถึง สิบแปด เลย ก็เลยถูกส่งไปที่บ้านเมตตาถูกคุมประพฤติสักพักอะ
น่าสงสาร
สงสารเด็กพวกนั้นน่ะเหรอ
สงสารตัวเอง
โอ้ยนี่แหมโดนข้อหาไปเบาๆเองแค่ร่วมกันแข่งรถในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
สนับสนุนให้ผู้อื่นทำการแข่งรถในที่สาธารณะ
แล้วก็ดัดแปลงแก้ไขสภาพรถไปให้คนอื่นเขาใช้แข่งกัน
เสียเงินค่าปรับนิดเดียวก็ออกมาซ่าได้เหมือนเดิมแล้ว
หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
นี่ เด็กโคงแบบนี้เนี่ยนะ น่าจะจับเข้าโครงการ shock therapy ไปบำเพ็ญประโยชน์และดูแลคนที่บาดเจ็บเนื่องจากอุบัติเหตุเหมือนพวกเด็กๆที่โดนจับเหมือนพวกนั้นน่ะ
แล้วแนบล่ะพี่พลอยใส
อืมห่วงกันนักใช่ไหม
นี่สำรวม แกเกินไปแล้วนะเว้ย ฉันจะบอกให้ถ้าไอ้แนบไม่ถ่วงเวลาไว้นะช่วยสำลีไม่ทันหรอก
อุ้ย ฟังฉันพูดให้จบก่อนสิฉันจะบอกว่าห่วงกันนักก็ไปเยี่ยมกันตี
แนบอ่ะเขาก็เข้าโครงการ shock therapy เหมือนกันนะ มาดูแลคนบาดเจ็บที่อนามัยเหมือนกัน
พี่ก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกัน ที่เขาทำให้พี่เห็นตัวอย่างว่าถ้ามีปัญหาแล้วไม่คุยกันต่างฝ่ายต่างคิดไปเองอ่ะก็จะทำให้เสียใจทั้งสองฝ่าย ดีกันนะสำลีนะ
ไม่
อ้าว
จนกว่าพี่จะเลิกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสักทีแค่นี้แหละ
อืมได้เลยน้องที่เคารพเอาไปเยี่ยมเพื่อนไปไปไป
ไปแล้วนะ
จ้า
ไปแล้วนะ
เทวดาครับ ถ้าเด็กเร็วๆอย่างผม อยากขอพรเขาบ้างท่านจะให้ไหมฮะ
ให้สิ
เทวดาที่นี่ท่านใจดีจะตายขออะไรก็ได้ เราตามหานายตั้งนานเลยนะมาอยู่ที่นี่นี่เองแล้วขอพรอะไรเหรอ
พ่อเราป่วยหนัก หลังจากเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์อ่ะ มันไม่ได้ทำให้เราสะใจอย่างที่คิดเลย เพราะเรากลัวว่าพ่อเป็นอะไรไปอ่ะ
พ่อนายจะเป็นอะไรได้ยังไงเล่าเพราะว่าเขาต้องอยู่เพื่อดูลูกชายสุดที่รักกลับตัวเป็นคนดีซะก่อนนะดิ
เรารู้แหละสำลี ที่พ่อให้พูดกับเราอ่ะ ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เขาอ่ะผิดหวังที่เราไม่ตั้งใจเรียน
ก็ถ้าคุยกับพ่อตั้งแต่แรกเนี่ยนะก็ไม่ต้องคิดไปเองใหญ่โตแบบนี้หรอกนะเอ้ย
แล้ว เรายังทำให้เธอไม่ได้ไปสอบ
โอ้ยเรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่สำรวมไปคุยกับอาจารย์ให้แล้ว ส่วนเธอกลับไปตั้งใจเรียนได้แล้วพ่อจะได้ดีใจ
อืม ไม่อ่ะ
อ้าว
เรายังไม่ไปตอนนี้หรอก เราอ่ะต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือคนที่เขาบาดเจ็บในโครงการคุมประพฤติ เออ จำพี่เบิร์ดที่อยู่แก๊งเราได้ป่ะ
ทำไมเหรอเขามีท่าใหม่มาโชว์อีกแล้วเหรอ
คงโชว์ไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าพี่รถคว่ำ ตอนเนี้ยสมองบวมไม่ฟื้นเลย เราอ่ะเป็นคนดูแลเขาเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเหอะเอาเหอะอย่าเศร้ามันไปเลย เดี๋ยวเทวดาจะให้พรนายเอง พ่อนายจะได้หายแต่ที่หายได้เป็นเพราะว่าได้กำลังใจจากลูกชายที่กลับตัวเป็นคนดีแล้วหรอกนะ สาธุ
เออ งั้นเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะ หลังออกคุมประพฤติแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาหาเธอเป็นคนที่สองเลย
อ้าวแล้วทำไมไม่มาหาเป็นคนแรกล่ะ
ก็ เดี๋ยวเราไปหาพ่อก่อนไง
ได้สิเพื่อนรัก
อ้าวสำลี ไปดูผลสอบมาแล้วเป็นไงมั่ง
ได้เกรดสี่
ทุกวิชาเหรอ
วิชาเดียว โอ้ย พี่จ๋า สำลีขอโทษนะที่เอาเกรดสี่ให้ไม่ได้ทุกวิชาแล้วก็ไม่ได้ทุนเรียนฟรีอย่างที่พี่หวังไว้อะ
ใครว่าพี่อยากให้เองได้เกรดสี่
ไม่เอาเกรดสี่จะเอาเกรดห้าจ๊ะ
ใช่ ง่าย ไม่ใช่ หมายถึงว่าก็ให้สำลีตั้งใจเรียนอย่างเดียวพี่ก็พอใจแล้วแล้วต่อไปนี้นะพี่สำรวมสัญญาว่าจะไม่เอาสำลีไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้ช้ำใจอีก
โหยรู้งี้ไม่ตั้งใจอ่านหนังสือก็ดีหรอก
สำลี
อะล้อเล่น <laughs> นี่สำลีก็สัญญาเหมือนกันนะว่าสำลีจะตั้งใจเรียนจนถึงปริญญาเอกเลย
เว้ยปริญญาเอกเลยเหรอ ให้พลอยสายส่งแล้วกันพี่ไม่สบาย
อ้าวนี่ ไหนมันเอาฉันไปเกี่ยวอ่ะเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
โอ้ย
พี่พลอย
สายครอบครัวเดียวกัน
โอ้โห เดียวกัน
ส่งเด็กหน่อยดิส่งเด็กหน่อย
แล้วทุกอย่างก็ลงเอยด้วยดีนี่ทุกคนก็ได้รับบทเรียนกันแล้วสินะ
ยัง ยังมีอีกสองคนต้องโดนเช็คบิล
มีความสุขจริงๆล่ะคนสมัยนี้เขาจิตใจดีนะเก็บมือถือได้ยังเอามาคืนอีกอ่ะ
นี่ถ้าเป็นคนเลวอย่างพี่นะป่านนี้เอามือถือไปขายแล้วแหละ
ถูก อารมณ์เสีย คงอารมณ์ดี ไอเราก็เป็นคนตรงต่อเวลาซะด้วย ที่ช้ามาเซลอนป่านนี้ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย
นี่มือถือพี่หรือเปล่าคะ
ผู้หญิง แม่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 มาถึงสามคนพี่มีสองเองจะไหวเหรอน้อง เอ๊ะ หน้าคุ้นๆนั่นเนี่ย
เอาจำไม่ได้แล้วเหรอก็น้องคนนี้เป็นน้องที่เคยโดนแอบถ่ายใต้กระโปรงไง
อ๋อจำได้แล้ว น้องทีแบ็กสีชมพูไงพี่
มีสีใหม่มาโชว์ใช่ป่ะ
สงสัยวันนี้จะได้คืนมากกว่ามือถือซะละมั้ง
เปลี่ยนจากคลิปสยิวเป็นคลิปสยองดีกว่านะ
ไม่มีอีกเหรอเอามาสิ
มามามา ทำไร ทำไร
ลุย
เชิญครับเชิญ ก็นี่นะครับเรื่องดีๆมีไม่รู้จักทำทำแต่เรื่องแย่ๆมันต้องเจออะไรแบบนี้ฮะ
เด็กมีปัญหาจะรุนแรงขนาดไหนเด็กก็ยังเป็นเด็กที่ยังมีโอกาสจะเติบโตเป็นคนดีของสังคมได้ ถ้าเราให้โอกาสและพยายามจะเข้าใจ สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ